สวัสดีทุกคนผมเจษเอง วันนี้เรามาอยู่ที่เกม enterthegungeon กัน เราไปเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมค่อยไปอธิบายในเกมทีละนิดทีละน้อยนะสำหรับเกมนี้ก็จะมีตัวละครมาให้เราเลือกเล่นตอนเริ่มต้นอยู่ 4 ตัวละครนะ แต่ละตัวละครก็จะมี perk กับความสามารถที่ไม่เหมือนกันตอนเริ่มมาแตกต่างกันเนาะ อย่างเช่นคนนี้จะมีตัวของเกราะมาให้ฮะเนี่ยตัวของเกราะซึ่งเขาจะรับ damage ได้มากกว่าตัวอื่นในนี้ผมจะเล่นเป็นตัวละครที่ผมชื่นชอบกันก็คือพ่อหนุ่มคนนี้ครับ โดยที่เราจะเริ่มต้นมากับปืนพกหนึ่งกระบอกครับ แล้วก็จะมี skill กับกุญแจเนาะ ตัวของ skill ของตัวนี้ก็คือจะเป็นการขว้างระเบิดแฟลชนะครับ เพื่อทำการแบบสลายมวลกระสุน สลายมวลหากระสุนนะฮะที่เข้ามา โดยปืนเราจะสามารถบรรจุกระสุนได้ตามภาพนะ แต่ตัวนี้กระสุนเขา infinity เนาะเราก็ต้องกดตัว R เพื่อทำการ reload กระสุนนะฮะ มันไม่ได้ยิงได้แบบต่อเนื่องเนาะ และสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เกมที่ต้องโฟกัสก็คือการกดกระโดดก็คือตัวนี้ฮะเจ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากในเกมนี้ฮะ เราต้องฝึกใช้ให้มันคล่องๆเนาะ เพราะมันต้องใช้ตัวเนี้ยหลบในการบ่อยมาก เพราะกระสุนในเกมนี้มันมาแบบ หมุนติ้วๆเลยอะตอนที่ผมเจอเกมนี้มันให้อารมณ์เหมือนตอนที่เล่นโซไนท์เลยอะไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักเกมนี้หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะรู้จักกันนะ โอเค หลังจากที่เราเคลียร์ตัวนี้ไปได้เขาก็จะเปิด map ตรงนี้นะฮะ เราจะสามารถกด warp ตรงจุดนี้ได้เลยฮะ เป็นหนึ่งสิ่งที่ผมชอบมากเลยในระบบของเกมเนี่ย เราสามารถ warp ไปห้องไหนก็ได้ที่เราเคลียร์แล้ว แล้วก็มีอย่างนี้ที่ผมชอบอีกอย่างนึงก็คือเราจะสามารถกดเนี่ยสไลด์ฮะบนพวกสิ่งของอย่างเช่นโต๊ะฮะ หรือจะมีแบบinteract กับพวกสิ่งของในฉากต่างๆเนาะ ซึ่งในหลายฉากมันก็จะมีของบางอย่างให้เรากดใช้ได้ด้วย สิ่งสำคัญของเจ้าตัวนี้ก็คือเราข้ามได้นี่เราสามารถข้ามได้ฮะสไลด์ได้ แต่สไลด์เยอะมันจะพังนะ แล้วก็มีอย่างนี้ที่สำคัญเลยก็คือสามารถกด E ฮะเพื่อทำการคว่ำโต๊ะเพื่อเป็นบังเกอร์ฮะเราสามารถดันได้ฮะ นี่อย่างเจ๋งเลย แต่เมื่อบังเกอร์นี้สามารถพังได้นะ โอเค ระบบสำคัญสำคัญในเกมก็ยังมีเพียงนี้ฮะโอเค ที่เหลือก็จะต้องเป็นฝีมือของทุกท่านแล้วฮะที่จะต้องไปเล่น ตอนนี้เกราะผมแตกนะ สังเกตว่าหมวกผมหายไปแล้ว ห้องนี้ต้องใช้กุญแจเพื่อเข้าไปฮะ แล้วก็จะ drop เป็น item มากุญแจแล้วก็มีเลือดครับ แล้วก็มีตัวของ shotgun กระสุนเกมนี้มีจำกัดด้วยนะ อันนี้ฮะ สามารถกด interact กับพวก item ในฉากได้ นี่คือสิ่งอย่างอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบเลยในเกมนี้ กระสุนนี้จะมีจำกัดนะครับสำหรับแต่ละปืน แต่มันจะสามารถหาเติมได้จากพวกกล่องกระสุนที่ drop นะ ซึ่งมันจะเติมกระสุนให้กับปืนเราแค่หนึ่งกระบอกเท่านั้น ที่เรากดเลือกเติมอ่ะ โอเค map นี้ค่อนข้างใหญ่นะ แต่การที่เราจะไป map อื่นได้ก็คือเราต้องเคลียร์บอสประจำ chapter ของแต่ละ chapter นะฮะ แล้วก็ลงไปใน chapter ที่ลึกไปเรื่อยๆ ยิ่งเราเล่นไปใน chapter ที่ลึกเท่าไหร่ พวกแบบมอนมันก็จะยิ่งแบบยิงกระสุนโคตรเยอะใส่เรามากขึ้นเท่านั้นฮะ ผมยังเคยไปได้สุดแค่ประมาณ chapter ที่ 3 เอง ซึ่งยังไม่แน่ใจครับว่าเกมนี้มันมีกี่ chapter กันแน่ แต่บอสเนี่ยตัวไฮไลท์เลยฮะปึ๊บเดี๋ยวผมไปสำรวจห้องก่อนมันจะมีห้องของโอเค ห้องของต้องใช้กุญแจ ได้เป็นอันนี้จะเป็นเหมือนตัวของเขาเรียกว่า artifact เนาะซึ่งมันผมก็ไม่รู้หรอกความสามารถมันคืออะไรต้องกดเก็บไปเองฮะซึ่งมันช่วยอะไรก็ไม่อาจทราบได้เหมือนกันสำหรับเกมนี้มันมีตัวช่วยอย่างตัว Aim Assist นะครับเกมนี้มันเล็งเองเนาะเราต้องแบบกดเล็งเองเพื่อยิงแต่เกมนี้มันมี Aim Assist ช่วยเราน้อยหนึ่งอยู่ แต่สามารถปิดได้นะถ้าเกิดไม่ได้ชอบระบบตัวเนี้ยโอเคว่าแป้งบนดีกว่าครับเพื่อความรวดเร็วอ่ะ เราต้องแบบ ใช้ประโยชน์จากฉากให้ได้เต็มที่นะ เราไม่ได้เก่งแบบ superhuman ฮะเราโดนกระสุนเรามีโอกาสโดนแค่3นัดเอง แล้วเราก็จะไปเกิด อุ้ยผี ผีหลอก อุ้ยผีถือปืนฮะ เก๋ กุญแจแจ๋ง อีกอย่างหนึ่งสำคัญของเกมนี้ก็คือกุญแจนะฮะอันนี้จะเป็นห้องลับนะมันจะมีบางทางที่ไปไม่ได้ฮะเราต้องเป็นคนที่ค่อนข้างช่างสำรวจหน่อย เพื่อจะเข้าไปในห้องลับฮะ โอ้กิ้งก่อน ระเบิดระเบิดระเบิด มันสามารถกลิ้งปัดกระสุนได้ด้วยนะเนี่ยแต่มันจะต้องมีตัวของ artifact ก่อนผมได้ artifact เกมหนึ่งมาที่มันสามารถแบบกลิ้งแล้วมันปัดกระสุนได้ บอกเลยว่าโยกอยู่เงี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย กระสุนเหลือแค่88นัดเองแต่ผมไม่ค่อยชอบปืนในปืนนี้นะฮะ เดี๋ยวถ้าเจอมันต้องไปหาปืนเปลี่ยนมานั่นละ ห้องลับนี้เป็นอะไรเอ่ย โอเคเป็นห้องของผมมีกุญแจอยู่ดอกหนึ่งพอดีนี่ไงปืนมดตะนอยยิงเป็นกระสุนมดแบบไอ้นี่มาฮะมดอ้วก อ้วกเหมือนเม็ดก้อนกลมๆอะไรออกมาสักอย่างแล้วก็เป็นการโจมตีแบบเด้งด้วยนะ เดี๋ยวผมสำรวจกันฮะเงินผมมี39เนาะเกมนี้มันจะมี shop ให้เข้าด้วยฮะ อันนี้เป็นห้องบอสแล้วสังเกตที่เป็นห้องบอสแล้วฮะผมจะไปห้องข้างล่างก่อนผมยังไม่เจอ shop ใน map นี้เลยอ๋อมดผมมาเปลี่ยนกระสุนได้ ก็คือนี่เป็นกระสุนไฟแล้วเปลี่ยนนี่เป็นจะเป็นกระสุนได้อันนี้เป็นห้องอันนี้ฮะอันนี้มันคือเครื่องอะไรอะ เครื่องแจกเลือดฟรีเกสู้บอสเลยดีกว่า เป็นพระราชากระสุน เจ้าพระราชากระสุน Bullet King ราชากระสุน บอกเลยว่าเกมนี้ต้องหลบดีๆแล้วเนี่ย โอ้มดมัน โอ้โห ผมโดดได้จังหวะได้แย่มากเลย โอ้ย อึ๊บ อุ้ย ต้องตั้งใจเล่นหน่อย จริงๆผมสามารถกด Q นะถ้าเกิดผมมั่นใจว่าผมหลบไม่ได้อะ เนี่ยผมจะสามารถแบบปัดพวกนี้ทิ้งออกได้ฮะ โอ้มันกระสุนมันจะแตก เฮ้ย เปลี่ยนปืนดีกว่าว่ะ โอ้มดผมไม่ค่อยแบบ โอ้ เมื่อกี้มันหลบไม่ได้ชัวร์ว่ะ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หยุดสแปมเดี๋ยวนี้นะโอ้ยมันโยนขวดมาใส่ผมด้วย Reloading กระสุนอันนี้จะหมดแล้วฮะเหลือ40นัดเอง เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่เล่นค่อนข้างยากเลยนะ ต้องแบบโฟกัสตัวละครเราหลบดีๆเลย แถมยังต้องทำ damage ฮะเพราะบอสเกมนี้มันไม่ได้บางอ่ะโอเคโดนอีกแล้ว ถ้ามัวแต่หลบเนี่ย damage เราไม่ทันปิดบอสก่อนที่เราจะตายแน่เลย เยี่ยม อุ้ยผมเสียเลือดไปต้องหนึ่งหัวใจกับอีกครึ่งหลอดเนี่ย ได้ ฮิวคืนมานิดนึง กับได้กระสุนฮะแล้วก็ปืนใหม่แถมได้กรอบมาด้วยปืนที่เป็นปืน What โอ้โห ไอปืนนี้มันมี damage ปะเนี่ยหรือว่าใช้แค่แบบนี้เอ้ยอันนี้เลือดฟรี แรปขอบพระคุณลงไป dungeon ต่อไป อู้ แอบใช้ยากนะเรื่องของระยะฮะแต่เรื่องของ damage นี่ผมไม่ติดนะ อุ้ยโอ้ผมไม่ได้กิ้งออกมาข้างนอกเลย เรื่องของ damage ผมไม่ติดนะฮะ damage เขาแรงมากเลยแต่จะติดปัญหานิดนึงก็คือเรื่องของระยะผมเปลี่ยนปืนเอาปืนมดมาเล่นดีกว่า โอ้เจ้าไดนาไมต์ โอ้แต่ปืนนี้ลูกซองปืนนี้กระสุนจะหมดแล้วไม่ได้ต้องใช้ปืนมดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ฮะ เดี๋ยวต้องหาร้านค้าเพื่อเอากล่องกระสุนมาเติมปืนมดไม่ใช่ปืนมดเนี่ยปืนลูกซองเรา ระวังหลุมไว้นะฮะเกมนี้มันจะมีหลุมด้วยเป็นสิ่งที่อันตรายมากเลยเป็นสิ่งที่ผมตกแล้วก็เสียพลังชีวิตเอ้ยร้อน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  โอ้ยผมโดน damage ไฟตัวเองด้วยอ่ะ แย่จังเลย โหกล่อง ว้าย ทำไมเองไม่ตายฟ้า โอ้โห ปืนตอนนี้ศักยภาพมันแย่มากเลย offer กันผมให้ปืนมดได้นะ เอาปืนมดไปฮะ ได้ผมได้อะไรคืนมาได้น่าจะได้เลือดเพิ่มมาฮะ น่าจะเอาปืนไปเทกับเลือด วู้ฮู้ โอ้โห อันนี้เป็นมินิปะเนี่ย empty แล้ว โอ้เสียเลือดตรงได้ นี่เนี่ยเผาไปเลยล่ะ กุญแจ ห้องนี้เป็นห้องลับฮะต้องหาทางอื่นในการเข้าซึ่งมันไม่ใช่ทางนี้แน่ๆ โดนไปดิ ว้าวอุ้ยปืนนี้มันเล่นยากเนี่ยโอเคไม่เล่นแล้ว อุ้ยกล่องกระสุน ขอบคุณครับ จอมเวทฮะโอ้โหจอมเวทใช้เวทอัดหน้า แล้วก็มีสลามใจร้ายด้วย ปืนนี้มันแอบเบานะ แต่มันยิงง่ายกว่าไอ้เจ้าสองปืนที่ผมมีแน่ๆเลย เข็มเข้าห้องนี้ได้ กล่องทอง อะไรอ่ะปืนผมมีอยู่4ปืนนะตอนเนี้ย โอ้ก็เจ๋งนะได้ปืนใหม่มาข้างบนไปได้อีกฮะ เป็นห้องกล่องครับมีใครอยู่ข้างในด้วยกดเปิดกุญแจมาเลย อ้าวเปิดไม่ได้เหรอ สงสัยน่าต้องการกุญแจพิเศษปะเจอตัวอะไรอะบอมคิงแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมกระสุนผมมันเปลี่ยนนะ ไอ ตัวนี้มันใช่บอสจริงปะเนี่ยโอเคขอโทษครับ อาจจะเป็นที่ artifact ผมก็ได้นะที่ผมไม่ได้มา เดี๋ยวเคลียร์ตัวยืนล่างก่อนดีกว่า น่ารำคาญนะ เอาตายแล้ว มินิปะเนี่ย ได้ map แล้วก็ได้ artifact อันนึงครับเป็นโล่ห้องลุงตัวนี้มีปืนกับเลือดผมเอาเลือดก่อน24ได้เลือดครึ่งหนึ่งแล้วก็ระเบิดอันนี้ผมมีแล้ว นี่100 กว่า ลุงขายของแพงจังเลย ข้างล่างมีหนามไหมฮะระวังดีๆ โอเคผมควรจะบอกตัวเอง แถมมันจะ active ตอนเราไปเหยียบด้วยนะเนี่ยใจร้ายมากเลย ฮึบ อะไรสักอย่างมา Heart of Ice ฮะได้หัวใจเพิ่มอีกหนึ่งดวงแล้วเนี่ย สังเกตข้างบนฮะมันมีหัวใจเพิ่มอีกให้ต้องหนึ่งดวง อันนั้นเป็นหลุมนะดูดีๆนะฮะเนี่ย โอ้ระเบิด ผมชอบปืนนี้จังเลย อ๋อผมได้น่าจะใช้ item กดมาฮะเป็นไอ item กดใช้มา อยู่ข้างล่างตรงขวามือตรงเนี้ยเป็น item กดใช้ครับ แต่ยังไม่รู้นะมันคืออะไรเดี๋ยวค่อยไปกดใช้ตอนด่านบอสน่าจะกด spacebar นะ ทำใจก่อนฮะ เมดูซ่าฮะ มุดน้ำได้ด้วยโอ้มีโอ้เมโอ้ เดกอกัน ตัวเมดูซ่ามีปืนคู่ฮะ โอ้ยนางกระโดดได้ด้วย ตรงพื้นน่าจะเป็นพิษฮะ วุบ วุบป่า กระสุนนี่น่าจะหมดฮะเนี่ย โอ้ยเกาะผมหายว่ะ โอ้ยแต่แอบบางเลยนะแต่ เอาใช้เอาผมเป็นหินผมว่าจะอยู่ทำไมผมยิงไม่ได้วะ แอบบางหน่อยนะเนี่ย ตัวนี้ไม่ได้สู้ยากเท่ากับตัวของเจ้าคิงเมื่อตาที่แล้วฮะ คิงรู้สึกว่าสู้ยากมากกว่านี่นายได้กุญแจมาแล้ว เก็บของก่อน ผมได้ตัว artifact มาเพิ่มเต็มเลยผมได้กุญแจจากเมดูซ่ามาเปิด ตรงนี้แหละ หวัดดีขอบคุณนะที่ช่วยปลดปล่อย โอเค คนนี้เขาจะให้อะไรเรา skip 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 อ๋อเป็นตัวละครใหม่งั้นเหรอเขาบอกเขาจะกลับไปอยู่ที่ฐานทัพเราฮะนี่น่าจะเป็นการปลดตัวละครใหม่หรือเปล่า หรือไม่ก็ปลดเป็น NPC ตัวใหม่เนาะช่างมันแล้วกันทีแรกผมนึกว่าเขาจะให้อะไรผมซะอีก แต่คิดว่าเขาจะให้เป็นตัวละครใหม่นะน่าจะเป็น NPC ฮะ ตอนนี้อยากได้กระสุนเพิ่มอ่ะ โอ้โห กลุ่มกระสุนถือปืน shotgun ฮะ แถมถึกสุดๆเลยด้วย โอ้โหมันตายแล้วมันมีสลามเกิดมาด้วยฮะเนี่ย เอ้ยตุยไปซะไอ้เจ้าสลาม แตกเป็นตัวเล็กตัวน้อยเต็มเลยเนี่ย หมดหรือยังฮะหมดแล้วเนาะ อุ้ยไดนาไมต์ ตีมล่วงไปซะ ได้เลือดฮะสำหรับห้องนี้ ผมว่าผมต้องรีบเดินทางแล้ว โอ้มีป้อมปืนด้วย โอ้โหแถมป้อมปืนแม่งยิงผมด้วยวะ ยิงไอ้พวกตัวพระอาทิตย์นี่ก่อน อุ้ยไอ้นี่หายหมดแล้ว อุ้ยอะไรเนี่ย หนัว โฟกัสครับต้องโฟกัสดีๆ เคเครื่องอยู่ทำงานแล้ว โอ้ยเห็ดยักษ์ โอ้โหเห็ดยักษ์กระสุนแบบ พี่จ๋า อ๋อกระสุนมันช้ามันไม่ได้เร็ว ต้องใช้ปืนนี้เลย เฮ้ยกล่องกับกระสุน ยอดเยี่ยม อ๋อไม่มีกุญแจไม่มีกุญแจโอเคกำลังงงอยู่ทำไมมันตึ๊ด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  เราต้องใช้ปืนที่เก๋ที่สุดของเราฮะเราอย่าไปงกกระสุนเด็ดขาดเลยนะเกมนี้ห้ามงกกระสุนฮะ ห้ามงกปืนเราควรจะใส่ทุกอย่างที่เรามีฮะ โอเคตอนนี้เลือดผมจะหมดแล้ว เฮ้ยผมยิงพลาดด้วย ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอตอนนี้เลือดผมอยู่ขั้นวิกฤตแล้วอ่ะ อุ้ยสลาม บิกิน ผมชอบเวลาเขาเป็น กระสุนแบบ missile จังเลยอะ อร่อยมากปืนมันอร่อยมาก ไม่มีกุญแจ อีกแล้ว ชีวิตติดกุญแจไอ้คุณลุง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  แต่ตั้งผมจะซื้อกุญแจพอป่ะวันเนี่ยมีตู้กดน้ำฟรีให้ผมปะ คุณลุงขายถูกๆหน่อยได้ไหม35ลุง กระสุนก็เหลือน้อยฮะ เดี๋ยวผมได้ห้องเดี๋ยวห้องนี้ผมน่าจะมีเงินพอนะ แต่มันมีต้อง2ที่ให้ผมเลือกอะผมน่าจะเลือกห้องเมนหลักนะโอเคได้เงินละ ไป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  let's go let's go let's go โอ้มันจะถามว่าผมว่ายังมีชีวิตอยู่เหรอโอ้ยแน่นอนสิถ้าไม่มีแล้วจะโอ้ยโอ้ยแย่ตอนนี้ทำอะไรก็แย่ไหนเปิดกล่องสิอะไรอะหัวรูปกระเป๋าหัวใจ ให้ตัวนี้เพิ่มฮะแม็กเลือดผมตอนนี้ผมมี5แถวแล้วเลือดอะแถมได้เลือดมาต้องหน่วยหนึ่งแบบฟรีๆด้วยแบบเต็มดวงเนี่ย ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมถือว่าเราเลือกได้ถูกที่ โอ้แต่ตอนนี้กระสุนผมยังหมดแล้วอะ มันขี่หนีไปแล้ว มันไม่ตายแล้วนะ โอ้ยอะไร โอ้ตกใจหมดเลยว้ายล่วง แย่ โอ้ยปืน empty slot อ่ะ เอาไปกิน มันกินอะไรผมไปอ่ะมันกินปืนช็อตกันผมไปเนาะ เอาปืนนี้ไปกินด้วย แหว อ่ะควบรวมปืนเสร็จแล้ว Bullets Airport กัน มันเบาจังเลยอะ ผมรู้สึกมันเบาจังเลยอะเอ้ยเลือดโอ้ได้หัวใจเต็มดวงกับคือมาอีกแล้วห้องบอสโอเคอย่าไปยุ่งกับมันห้องนู้นถึงจะห้องนี้ยังไม่ไป ห้องอันนี้อีกแล้วฮะยังไม่มีกุญแจ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้ มันตายยัง โอ้โห เกือบตายเลยผมอะ bullet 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 โอเครอดอยู่ ระเบิดระเบิดนะเนี่ย ไอถังแก๊สเนี่ย มันยิงเป็น bullet อะ มันยิงเป็นตัวสะกดอะ โอ้ยเกือบแล้ว เอ้ยยังจะรอดอีกนะผมอะ แล้วเหลือแค่เม็ดเดียวสู้บอสนะ กระสุนก็ไม่มี ฮ่าฮ่า อย่าหวั่นกลัวครับ เฮ้ยรอดยังไงเนี่ย อุ้ยโอ้ spacebar อ๋อ spacebar ผมเป็นโล่เหรอ อ้า หลังจากตายก็จะมีสรุปแต้มคะแนนนะฮะเขาจะบอกว่าบอสที่เราฆ่าไปแล้ว2ตัวตัวละครที่เราเล่นสกับ dungeon ที่เราลงแล้วก็เวลามันนี่ทั้งหมดแล้วก็เงินที่ขายไปเราตายจากสาเหตุโดยประการนี้ฮะก็คือโดนกระสุนอัดหน้าแล้วก็นี่ของที่เรารวบรวมมาก็โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาพี่ฮะเดี๋ยว part หน้าค่อยมาต่อเนาะผมขอไปหาดูอะไรในเกมนี้เพิ่มเติมอีกหน่อยสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วกันบาย